ไปต่อที่พิษณุโลกนะครับทางผู้ว่าพิษณุโลกพร้อมด้วยสาธารณสุขจังหวัดนะฮะก็มีการแถลงข่าวพบผู้ป่วยโควิด
ค่ะ
สิบเก้า รายแรกของพิษณุโลกนะครับเป็นผู้หญิงชาวไทยครับเป็นชาวอำเภอเมืองพิษณุโลกอายุ
ค่ะ
สี่สิบสาม ปีทีนี้ทางท่านผู้ว่าแล้วก็สาธารณสุขก็เปิดไทม์ไลน์ของเธอนะฮะคือเธอเนี่ยเดินทางไปกรุงเทพ เจ็ดถึงเก้า มีนาคมนะครับคืนวันที่ เจ็ด มีนาคมไปเที่ยวผับในซอยนานานะฮะตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่นะครับจากนั้นครับวันที่ แปด มีนาคมไปท้องฟ้าจำลอง เก้า มีนาคมกลับพิษณุโลกด้วยเครื่องบินนะครับ สิบเอ็ด มีนาคมเดินทางไปที่จังหวัดน่านตอนนั้นเดินทางไปด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับแล้วเริ่มมีอาการไข้ครับ สิบสอง กลับมาพิษณุโลก สิบสามถึงสิบเจ็ด ไปเทรนออกกำลังกายให้ลูกค้าในฟิตเนสเป็นกลุ่มเฉพาะประมาณ สองถึงสาม คนนะครับ และปรากฏ คุณผู้ชม สิบหก มีนาคมไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งปรากฏว่าคือเขามีไข้ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาแล้วก็หายใจไม่เต็มปอดนะฮะ สิบแปด มีนาคมก็เลยไปเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนด้วยอาการไข้ที่ขยับสูงขึ้นมานะครับคือ สามสิบแปดจุดเก้า องศา ถัดมาวันที่ ยี่สิบ มีนาคมคุณผู้ชมแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้นะฮะเหมือนกับตอนแรกเนี่ยไม่มีใครเอะใจเลยว่าเอ๊ะจะเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า หรือไม่นะครับซึ่งผู้ป่วยเนี่ยไปขอตรวจนะ ยี่สิบสี่ มีนาคมจนกระทั่งทราบผลว่าเป็นบวกปัจจุบันนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชในห้องแยกโรคนะครับแล้วอาการก็ไม่ได้รุนแรงครับ
เราจึงเป็นจังหวัดวันนี้เป็นจังหวัดที่ สี่สิบแปด นะฮะที่เราติดเชื้อหนึ่งคนนะเป็นเป็นผู้หญิงนะติดเชื้อหนึ่งคนนะฮะ ซึ่ง จากการติดเชื้อของเรานั้นนะฮะ เราอาจจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรจากนี้ไปจะควบคุมอย่างไรเขาไปที่ไหน ญาติเขาต้องทำอย่างไร
ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ สี่สิบแปด ที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ขณะที่กระบี่ครับล่าสุดพบผู้ป่วยเพิ่มอีกหนึ่งคนครับทำให้ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมเป็นสองคนนะครับยืนยันสะสมรวมสามคนอยู่โรงพยาบาลสองกลับบ้านได้แล้วหนึ่งนะครับแต่ว่าผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนอยู่ระหว่างรอผลห้องปฏิบัติการสิบเอ็ดคนนะครับไม่พบเชื้อกลับบ้านไปแล้วหนึ่งร้อยสิบแปดคนด้วยกันทางผู้ว่ากระบี่เองก็ได้ออกประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกระบี่เร่งด่วนนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดประกาศให้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกระบี่ปิดเป็นการชั่วคราววันนี้จนถึง สิบห้า เมษายนนะครับสระมรกตน้ำตกร้อนน้ำพุร้อนเค็มอำเภอคลองท่อมนะแล้วก็อำเภอเมืองน้ำตกทานบกธรณีอำเภออ่าวลึกปิดนะฮะนอกจากนี้มีการประกาศปิดเพิ่มเติมต่อเนื่องไปจนถึง สิบห้า เมษายนทั้งห้างสถานที่ออกกำลังกายซุปเปอร์มาร์เก็ตโต๊ะสนุกธุรกิจดำน้ำและอื่นๆร้านอาหารเนี่ยให้เปิดเฉพาะการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเพื่อนำกลับไปบริโภคนะครับ ขณะที่ร้านอาหารและร้านเครื่องดื่มในโรงแรมก็ให้บริการเฉพาะผู้ที่พักอาศัยโรงแรมเท่านั้นนะครับบรรดาห้างเนี่ยก็ให้เปิดเฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาสินค้าเบ็ดเตล็ดฝ่าฝืนระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับครับ